นี้นะครับก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางครับ ซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์แสดงการบวก ซึ่งอยู่ในคลิปที่ผ่านมา การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานฐานนิยม การเลือกใช้ค่ากลางของข้อมูล แล้วก็การใช้ข้อมูลข่าวสาร และค่าสถิติในการตัดสินใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ก็คือการนำข้อมูลนะครับที่เราได้มานะซึ่งมีทั้งข้อมูลที่แจกแจงความถี่และไม่แจกแจงความถี่ แต่สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอในเรื่องของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งง่ายๆก็คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูล ถ้าไม่ได้แจกแจงความถี่ เราก็นำข้อมูลทุกค่ามารวมกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะซึ่งจากตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับซิกมามาด้วย ซึ่งได้สอนไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ จากการตรวจสอบราคาข้าวสารชนิดถุงละ 5 กิโลกรัมของร้านค้า 10 แห่ง ปรากฏว่า ราคาข้าวสารถุงเป็นดังนี้คือถุงแรกเนี่ย 168 บาท ถุงที่ 2 149 บาท ถุงที่ 3 150 ถุงที่ 4 174 ถุงที่ 565 155 แล้วก็ตามด้วยถุงสุดท้ายก็คือยังครับ ถุง 170 บาท 145 บาท 154 และถุงสุดท้าย 160 นะครับ เขาบอกว่าจงหาราคาเฉลี่ยของข้าวสารชนิดถุงละ 5 กิโลกรัมทั้งหมดนี้ของร้านค้านะครับ ซึ่งเราก็จะคำนวณนะครับ โดยใช้สูตรที่เคยเรียนมาซิกมาก็คือผลรวม สัญลักษณ์แสดงการบวกผลรวมทั้งหมด คูณด้วย n n ก็คือจำนวนตัวจำนวนตัวเลขทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด 10 แห่งก็คือ 10 ตัวเลขนะและข้างบนก็เอา 10 แห่งนั้นมาบวกกันนะครับ ก็คือซิกมา xi i ตั้ง1ถึง n นะซิกมา xi ซิกมา xi ก็คือบวกกันเลยนะครับ60 168บวก149บวก150บวก174 165 155 170 145 154 160 เอามารวมกันแล้วก็หารด้วย 10 10 มาจากไหน 10 ก็มาจาก 10 แห่ง ซึ่งจะได้ 1,590 หารด้วย 10 จะได้ราคา 159 นะครับ ค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะ ในที่นี้ค่าเฉลี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกแห่งเนี่ยหรือว่าทุกร้านค้าจะต้องขาย 159 นะครับ นี่เป็นแค่ค่ากลางๆของข้อมูลที่ได้มาก็คือเฉลี่ยออกมาแล้ว ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ 159 บาท ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ข้อมูลชุดหนึ่งมี 8 จำนวน แต่ไม่รู้ว่าข้อมูลจากไหนนะครับ แต่ว่าเขายกตัวอย่างมามี 8 จำนวน หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้ 32 ถ้าข้อมูล 7 จำนวนแรกคือ 28 31 30 35 29 30 และ 34 จงหาข้อมูลอีกหนึ่งจำนวน หาข้อมูลอีกหนึ่งจำนวน เขาให้ค่าเฉลี่ยมาแล้วนะครับ ก็คือ 32 ทั้งหมด 7 จำนวน ดังนั้นฝั่งที่เป็นค่าเฉลี่ยเราก็เขียนลงไปเลย 32 สำหรับการกระจายผลรวมนะครับ ตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 7 ถึงตัวที่ 8 ก็คือเพิ่มเข้ามา ให้ตัวที่ 8 เป็น x นะครับ ให้ตัวที่ 8 เป็น x สำหรับที่เหลือก็คือบวกกันนะถึง 34 บวก x แล้วก็หาร 8 นะที่เหลือบวกกันก็จะได้ 220 บวก x 8 จากหารย้ายไปคูณฝั่งนี้นะครับ เป็น 32 คูณ 8 32 คูณ 8 นะ 32 คูณ 8 ได้ 256 นะซึ่งก็จะได้ 256 นะแล้วก็ย้าย 220 ไปลบเป็นลบ 220 เท่ากับ x นะดังนั้น x เท่ากับ 36 นี่คือค่าเฉลี่ยที่ได้นะครับ ค่าเฉลี่ยที่ได้ของข้อมูลชุดนี้นะครับ ง่ายๆครับสำหรับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ง่ายมากนะแต่ข้อมูลที่แจกแจงความถี่จะสอนอีกในคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการหรือว่ามีสูตรไหนมาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ